มาดูที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะคะ เตรียมพร้อมเหมือนกันสำหรับการเปิดรับสมัครสววันแรกพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้มีคนมารับสมัครแล้วกว่า 300 คนนะคะ ขณะที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาสั่งจับตาการฮั้ว คะแนนเสียงในกลุ่มอาชีพต่างๆ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาประชาชนและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอกว่า 1,000 คน เข้าร่วมรับฟังการบรรยายให้ความรู้และข้อกฎหมาย การให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้เข้าใจระเบียบและข้อห้ามต่างๆ ก่อนเปิดรับสมัครสววันแรกพรุ่งนี้ พันตำรวจโทรพีพงศ์จิระพัฒนาลักษณ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้ทั้ง 32 อำเภอจะเปิดรับสมัครพร้อมกัน โดยพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาจะทำการรับสมัครที่หอประชุมเปรมตินสุรานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตอนนี้มีคนสนใจรับเอกสารใบสมัครทั้ง 32 อำเภอกว่า 350 คน เชื่อว่าในวันรับสมัครจริงจะมีผู้มาสมัครเพิ่มมากกว่านี้
ตอนนี้อำเภอก็ได้เตรียมความพร้อม เรื่องของสถานที่รับสมัคร เรื่องของระบบทะเบียนที่จะต้องพิมพ์ใบรับสมัคร หรือออกใบรับสมัคร นะครับ อันนี้ครั้งนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าไม่จำเป็นต้องแย่งกันไปจับสลากเอาเบอร์นะครับ เพราะว่าในการรับสมัครครั้งนี้ ผู้สมัครจะประกาศหมายเลขต่อเมื่อรับสมัครเสร็จสิ้นโดยเรียงตามลำดับอักษรในแต่ละกลุ่ม นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารแจกจ่ายให้ผู้สมัครด้วยกัน นะครับ เพราะครั้งนี้เป็นการเลือก กันเองในกลุ่มผู้สมัคร
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมายังระบุอีกนะคะ ว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็คือการรวมกลุ่มของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ว่าจะเกิดการทุจริตของการฮั้วคะแนนเสียงในกลุ่มอาชีพต่างๆ หรือไม่ คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องคอยหาข้อมูลและจับตาดูเป็นพิเศษ ถ้าพบการฮั้วประมูลหรือการให้อามิสสินจ้างต่างๆ ในการแลกมาซึ่งคะแนนเสียงภายในกลุ่มอาชีพ ก็ถือว่ากระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้ง